จะมีแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่ยืนยันตัวตนแล้วนะครับท่านจะต้องทำการผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนพฤษภาคม หกสิบเจ็ด นะครับสำหรับเดือนนี้นะครับมีพิเศษกว่าเดือนอื่นๆนะครับเพราะว่าทางกรมบัญชีกลางนะครับจะมีการโอนเงินให้กับท่านที่ถือบัตรคนจนจำนวนสามล้านคนนะครับแล้วจำนวนเงินที่โอนมานี้นะครับรวมกันแล้วมีมูลค่าถึงพันกว่าล้านบาทเลยนะครับก็ไปดูเงื่อนไขกันนะครับว่าจะได้กันคนละเท่าไหร่ได้กันวันไหนนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับสำหรับวันแรกที่จะมีเงินโอนนะครับก็จะตรงกับวันพุธที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้จะมีเงินโอนทั้งสิ้นสามรายการนะครับรายการแรกนะครับก็จะเป็นค่าโดยสารขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนนะครับสิทธิ์นี้นะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมก็ไม่ได้นะครับโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปชำระค่าตั๋วโดยสารสาธารณะใดก็ได้ในประเภทที่กระทรวงการคลังกำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดประเภทแรกนะครับก็จะเป็นรถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับหรือที่เรียกว่ารถขสมกนะครับประเภทที่สองก็จะเป็นรถบริษัทขนส่งจำกัดหรือที่เขาเรียกว่ารถบขสนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้ามหานคร เอ็ม อาร์ ที นะครับแล้วก็เป็นรถไฟความเร็วสูง Airport Rail Link นะครับทั้งสามอย่างนี้เป็นรถไฟฟ้าที่ใช้กันในกรุงเทพมหานครนะครับรายการต่อมานะครับก็จะเป็นรถไฟนะครับซึ่งอันนี้จะใช้ได้กันแทบทั้งประเทศนะครับนอกจากขนส่งดั้งเดิมสี่ประเภทนี้แล้วนะครับก็จะมีขนส่งที่เพิ่มมาใหม่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทางมาตรการบัตรคนจนเขาเปิดให้ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกหกเป็นต้นไปนะครับแต่สำหรับตรงนี้นะครับขอบอกไว้เลยว่าหลายๆประเภทเขาก็อาจจะยังไม่พร้อมสักทีเดียวนะครับท่านต้องมีการไปติดต่อสอบถามกันเอาเองด้วยนะครับว่าบริษัทไหนหรือว่ารถขบวนไหนที่เขาสามารถใช้บัตรคนจนได้นะครับเพราะบางบริษัทเขาก็เข้าร่วมบางบริษัทเขาก็ไม่เข้าร่วมนะครับรัฐบาลจะไปบังคับเขาทุกบริษัทเลยก็ไม่ได้นะครับประเภทแรกเลยนะครับก็จะเป็นรถเอกชนร่วมขสมกรถเอกชนและส่วนราชการกรุงเทพมหานครนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถเอกชนร่วมบขสและรถเอกชนนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถสองแถวรับจ้างนะครับและประเภทสุดท้ายนะครับไม่เหมือนใครเลยก็จะเป็นเรือโดยสารสาธารณะนั่นเองนะครับที่ผ่านมามีแต่รถนะครับแต่อันนี้คือเรือนะครับอย่างที่บอกนะครับท่านต้องไปตรวจสอบไปเช็คแต่ละบริษัทกันเอาเองนะครับว่าบริษัทไหนเขาเข้าร่วมมาตรการบัตรคนจนนะครับสิทธิที่สองนะครับก็จะเป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี แปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือนนะครับสิทธิ์นี้กดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมไม่ได้เช่นกันนะครับโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานโดยไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลาสามเดือนแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดจะว่าไปแล้วนะครับแปดสิบบาทซื้อถังหนึ่งยังไงก็ น่าจะวงเงินหมดนะครับสิทธิ์ต่อมานะครับเป็นสิทธิ์ที่ทุกท่านชอบกันมากที่สุดนะครับก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทนะครับสิทธิ์นี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับสะสมก็ไม่ได้นะครับวงเงินชำระค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปซื้อสินค้ากับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดวันต่อมาที่มีเงินโอนนะครับก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้รับสิทธิ์ทั้งสิ้นสองรายการนะครับสิทธิ์แรกนะครับก็จะเป็นค่าน้ำประปาฟรีจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนโดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงก็คือไม่ต้องมีการสำรองจ่ายไปก่อนนะครับเรียกว่าท่านเป็นหนี้ค่าน้ำประปาเท่าไหร่นะครับรัฐบาลก็จะจ่ายให้เท่านั้นนะครับแต่ตรงนี้ต้องอยู่ในเงื่อนไขด้วยนะครับว่าท่านเข้าเงื่อนไขหรือไม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วและนี่คือเงื่อนไขนะครับก็คือได้สิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีกรณีที่ใช้ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับก็คือถ้าท่านเป็นหนี้หกสิบบาทเขาก็จะใช้หนี้ให้ท่านหกสิบบาทนะครับถ้าท่านเป็นหนี้เก้าสิบบาทเขาก็ใช้หนี้ให้ท่านเก้าสิบบาทกรณีที่ท่านใช้น้ำเกินหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทจะต้องชำระส่วนที่เกินด้วยตนเองนะครับอย่างเช่นท่านใช้น้ำไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทรัฐบาลจ่ายให้ฟรีนะครับส่วนอีกห้าสิบบาทก็จะมีบิลมาเรียกเก็บนะครับในส่วนที่เกินหนึ่งร้อยกรณีนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านก็ต้องควักห้าสิบนะครับรัฐบาลควักหนึ่งร้อยนะครับและถ้าหากใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าน้ำเองทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทแรกก็ไม่ได้สมมุติท่านใช้น้ำสามร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านก็ต้องควักทั้งสามร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทแรกรัฐบาลก็ไม่จ่ายให้ด้วยนะครับสิทธิ์นี้นะครับไม่สามารถใช้ได้กับประปาหมู่บ้านอบตหรือเทศบาลนะครับเพราะว่าเป็นเงินคนละกระเป๋ากับทางรัฐบาลนะครับสิทธิ์ต่อมานะครับก็จะเป็นค่าไฟฟ้าฟรีจำนวนสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนโดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงโดยไม่ต้องมีการสำรองจ่ายไปก่อนนะครับก็คือท่านเป็นหนี้เท่าไหร่รัฐบาลก็จ่ายเงินแทนให้ท่านตามจำนวนที่ท่านเป็นหนี้นะครับแต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขอีกนั่นเองนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีที่ใช้ไฟไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนติดต่อกันสามเดือนเงื่อนไขต่อมานะครับสำคัญเลยก็คือจะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีเกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนนะครับแต่ต้องห้ามเกินสามร้อยสิบห้าบาทเด็ดขาดนะครับถ้าท่านใช้ไฟเกินสามร้อยสิบห้าบาทผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าไฟฟ้าเองทั้งหมดนะครับจำง่ายๆเลยนะครับก็คือถ้าบิลมาเกินสามร้อยสิบห้าเมื่อไหร่ก็คือท่านจ่ายเต็มๆนะครับแต่ถ้าบิลมาไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทก็คือศูนย์บาทนะครับรัฐบาลก็จะควักจ่ายให้ท่านนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิทธิ์ทั้งสองสิทธิ์นี้นะครับค่าน้ำกับค่าไฟท่านได้รับเงินมานะครับแต่จะไม่ได้จับเงินนะครับวันต่อมาที่มีเงินโอนนะครับก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีเงินโอนทั้งสิ้นหนึ่งรายการนะครับเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวนสองร้อยบาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้สำหรับเงินตรงนี้นะครับก็จะเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนนะครับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุสิบแปดปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับแปดร้อยบาทในทุกวันที่สิบของเดือนรวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กระทรวงการคลังก็ได้เพิ่มความสะดวกให้กับท่านผู้พิการนะครับโดยจะทำการโอนเป็นเงินสดไปที่บัญชีเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยประจำของทุกเดือนนะครับเดือนละแปดร้อยบาทสรุปง่ายๆนะครับก็คือถ้าท่านมีบัญชีพร้อมเพย์เขาจะโอนไปที่บัญชีพร้อมเพย์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแต่ถ้าบัญชีพร้อมเพย์ไม่มีเขาก็จะอนุโลมให้นะครับไปเข้าบัญชีที่ท่านได้รับแปดร้อยนะครับซึ่งกรณีนี้ได้รับยกเว้นนะครับถ้าเป็นสวัสดิการของท่านผู้สูงอายุนะครับจะไม่ได้รับสิทธิ์แบบนี้นะครับอันนี้เขาถือว่าท่านผู้พิการนี้เดือดร้อนกว่าใครนะครับเขาก็เลยอนุโลมให้นะครับอย่างกรณีเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมถ้าไม่มีบัญชีนะครับเขาก็ไม่โอนให้สักบาทนะครับจนกว่าท่านจะไปผูกพร้อมเพย์นะครับหรือไปทำหนังสือยินยอมให้โอนเงินเข้าบัญชีของผู้อื่นหรือบัญชีที่ท่านเป็นชื่อร่วมกับผู้อื่นนะครับและนี่นะครับก็มาถึงวันที่ยี่สิบสามกับวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้มีเงินพิเศษโอนมาหนึ่งรายการนะครับเป็นเงินที่ผมพูดเมื่อตอนต้นคลิปนะครับสำหรับสิทธิ์ในวันนี้นะครับไม่ได้เป็นมาตรการใดๆนะครับแต่เป็นการคืนวงเงิน e-money คงเหลือให้กับผู้ที่ยังใช้ไม่หมดนะครับสำหรับจำนวนที่ท่านจะได้รับนะครับขึ้นอยู่กับว่าท่านใช้วงเงิน e-money เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับก็จะได้รับคืนเท่านั้นนะครับผมบอกได้เลยนะครับถ้าท่านใดที่ไม่เคยใช้นะครับจะได้รับเงินจำนวนคนละหลายพันบาทซึ่งวงเงินที่ท่านจะได้รับตรงนี้นะครับจะได้รับเป็นเงินสดแล้วก็สามารถสะสมได้นะครับโดยจะทำการโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนนะครับสำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือก็คือท่านที่มีสิทธิ์ตามบัตรเก่านั่นเองนะครับที่มีวงเงินในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money คงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเป็นผู้มีสิทธิ์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็คือโครงการปัจจุบันนะครับเรียกว่าท่านต้องได้ทั้งโครงการเก่าแล้วก็ได้ทั้งโครงการใหม่ด้วยนะครับถ้าโครงการเก่าท่านมีวงเงินเหลือแต่โครงการใหม่ท่านลงทะเบียนไม่ผ่านเขาก็ไม่คืนให้นะครับจำนวนที่จะได้รับนะครับมีประมาณสามล้านคนนะครับกรมบัญชีกลางจะคืนวงเงิน e-money คงเหลือให้แก่ผู้มีสิทธิ์วงเงินประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทตามแนวทางดังต่อไปนี้นี่นะครับเหตุผลที่สามล้านคนมีเงินเหลือนะครับเพราะว่าไม่ทราบว่าตัวเองมีเงินอยู่ในกระเป๋าตรงนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเก่านะครับสมัยนั้นยังใช้บัตรอยู่นะครับในบัตรนะครับหนึ่งบัตรนี้มันจะมีกระเป๋าแยกย่อยอีกเกือบสิบกระเป๋านะครับซึ่งวงเงิน e-money ก็เป็นหนึ่งในกระเป๋าที่อยู่ในบัตรเก่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดไม่ทราบไม่เคยเอามาใช้เงินมันก็เลยเหลืออยู่นะครับอย่างที่บอกนะครับอาจจะมีหลายพันสำหรับกำหนดการที่ให้ผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐดำเนินการเพื่อรับคืนเงิน e-money คงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวงเล็บโครงการเก่าจะมีแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่ยืนยันตัวตนแล้วนะครับท่านจะต้องทำการผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้หมายถึงท่านที่ยังไม่เคยผูกนะครับถ้าท่านที่เคยผูกมานานแล้วก็ไม่ต้องสนใจนะครับผ่านไปได้เลยนะครับแล้วถ้าท่านผูกพร้อมเพย์แล้วท่านก็ไม่ต้องสนเงื่อนไขอันหลังนี้นะครับแต่ถ้าท่านยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ท่านจะต้องยื่นหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นหรือโอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นนะครับภายในวันที่ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สังเกตนะครับหนังสือให้ความยินยอมนี้มันจะหมดเขตก่อนวันผูกพร้อมเพย์นะครับถ้าท่านยื่นหนังสือให้ความยินยอมไม่ทันนะครับท่านก็ต้องไปผูกพร้อมเพย์ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับซึ่งขณะที่ผมทำคลิปนี้อยู่ยังสามารถผูกพร้อมเพย์ทันนะครับแล้วถ้าท่านผูกพร้อมเพย์ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านก็จะได้รับโอนในวันที่ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ นะครับใครจะได้วันไหนก็มาดูนะครับเขาจะให้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกเจ็ด สำหรับผู้ที่มีเลขประจำตัวประชาชนสำหรับเลขตัวสุดท้ายนะครับเป็นหมายเลข ศูนย์ ถึงเลข สี่ นะครับท่านก็จะได้รับในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับแล้วก็จะโอนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับท่านที่มีเลขประจำตัวประชาชนเลขสุดท้ายนะครับเป็นเลข ห้า ถึงเลข เก้า นะครับท่านก็ต้องเอาบัตรประชาชนมาดูนะครับว่าเลขของท่าน ศูนย์ ถึง เก้า ท่านอยู่กลุ่มไหนนะครับก็จะได้รับเงินไม่ ยี่สิบสาม ก็ ยี่สิบสี่ ตามตารางที่ผมอธิบายนี้นะครับส่วนอีกกลุ่มนะครับท่านที่ยังไม่ยืนยันตัวตนนะครับท่านจะต้องทำการยืนยันตัวตนในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเมื่อยืนยันตัวตนแล้วท่านก็ต้องเข้าเงื่อนไขอีก สอง อย่างเหมือนกันนะครับก็คือท่านต้องผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือถ้าท่านไม่ผูกพร้อมเพย์ท่านก็ต้องมายื่นหนังสือให้ความยินยอมภายในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด